สวัสดีครับ วันนี้อาจจะพาไปชมห้องนอนของอาจนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ
ว้าว ไหนส่วนแรกเป็นอะไรครับ
ห้องน้ำครับ
จะดูห้องน้ำก่อนเหรอครับ
นี่ครับ ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่นะ
โอ้มีม่านด้วยม่านนี้ใครซื้อครับ
อาจซื้อครับ
อ่าเก็บตังค์ซื้อใช่ไหมครับ อ่านี่นะคะส่วนของห้องน้ำ
ต่อไป ถ้าชั้นวางของหน้ากระจกครับ นี่นะ
อ่า
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชั้นนะครับตรงนี้คอมพู
ครับ อันนี้อะไรครับ อันนี้ขาวๆนี่อะไรครับ
เครื่องดูดฝุ่นนะ
เครื่องดูดฝุ่นนะครับ เอาไว้ดูดฝุ่นในห้อง อันนี้ตู้
รีโมทแอร์ นี่เขาเรียกว่าครีมที่ชาร์จ
เออ ถัดไปเป็นจอคอม
ทิชชู่
ไม่ต้องทิชชู่ด้วย ยังจะแนะนำทิชชู่อีกนะคะ พี่อาจอะไรต่อไปครับ
ได้บอกผม
งั้นอันนี้อะไรครับเนี่ยจอของใครครับ
จอของคุณพ่อ
คุณพ่อนะครับ
Uh-oh.
นี่มีรูปคุณแม่คุณพ่อกับพี่อาจด้วย
มังกร มังกรครับ
อืมนั่นของคุณพ่อนะครับ
มังกรทีวีแก้ว
อันนี้ อาจอันนี้อาจรู้ไหมเป็นไรลูกอันนี้
ไม่รู้
ตรงนี้เป็นชั้นของคุณพ่อนะครับ ชั้นไว้สำหรับใส่หูฟังของคุณพ่อนี่เยอะแยะเลย
ไม่รู้
ว้าว ใช่ไหมครับไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดคุณพ่อหวง อ่า ต่อไปเลยครับ อาจครับ
ต่อไปทีวีครับแก้วน้ำหนังสือ
มีหนังสืออะไรบ้างครับ ไหนมาโชว์หน่อย
ตัวต่อไม้รูปภาพ
มีหนังสือนิทานด้วยใช่ไหมครับ
เหยือกน้ำ
อันนี้อะไรคะของใครหรอ
กระปุก อันนี้ของน้องครับ
ของน้องออม
แต่วันนี้น้องหายไปแล้วฮะ
ว้ายน้องไปนอนกับคุณปู่คุณย่าใช่ไหมครับ
ใช่
นี่คุณแม่ชอบอ่านเรื่องนี้ให้ฟัง
ใช่
พ่อแม่ไม่ใช่คนใช้นะครับ ต้องฝึกเด็กๆนะคะ ให้รู้จักช่วยเหลือตัวเอง อ่า
ต่อไปก็มาดู เรื่องของคุณพ่อกับคุณแม่ครับนี่ครับ แล้วก็ชั้นหนึ่ง
อ่าชั้นหนึ่งเป็นของใคร ชั้นสองของใครครับ
ชั้นหนึ่งของ
ไหนชั้นหนึ่งอยู่ตรงไหนครับ ชี้สิครับ
ชั้นหนึ่งอยู่นี่ครับ
อ่าเข้าไปนอนดูสิครับ นี่นะคะ เป็นเตียงสองชั้นของลูกชาย ซึ่งเป็นงานรีโนเวททำเองนะคะ โดยอาจารย์เอกชัยต้องขอขอบคุณอาจารย์มาก ที่ช่วยออกแบบแล้วก็ช่วยในการสั่งจัดทำ
แล้วก็นี่ครับชั้นสองที่จะนี่
อ่านะคะ พี่อาจกำลังจะสาธิตการปีน ดูสิคะ จะรับน้ำหนักได้ไหม ตอนนี้ สามสิบสอง กิโลกรัมแล้ว ในวัยเพียงเจ็ดขวบ ขึ้นปหนึ่ง อยู่ปหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังให้ลดน้ำหนัก
แล้วก็ ชั้นสอง
ว้าว ชั้นสองนี่นะคะ กำลังคุณแม่กำลังซูมให้ดู นี่นะคะ ชั้นสองของพี่อาจ
ชั้นสอง
อืม ลองนอนดูสิครับ สบายไหมครับ แต่ยืนระวังใช่ไหมครับ ไม่งั้นหัวชนได้ นี่นะคะ อ่าเดี๋ยวคุณ
แต่ไม่ชนหรอกครับชั้นหนึ่งที่กลัวจะชนนะ
นะครับ อืม นี่นะคะ อ่า ลองดู อ่า ปีนลงมา นี่นะคะ ดูมุมกว้างนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ พี่อาจ การมีเตียงสองชั้นมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ สะดวกในการจัดพื้นที่ในการนอน พี่อาจกับน้องออมก็จะได้นอนแบ่งชั้นกันได้ไม่เปลืองพื้นที่ เพราะว่าที่นอนห้องมีจำมีขนาดพื้นที่จำกัดนะคะ แต่แค่ให้ระมัดระวังเวลา เอ่อ ลูกๆปีนขึ้นลงนะคะ มันอาจจะตกได้ แต่นี่คือก็ได้สอนเขาแล้วว่าปีนขึ้นยังไง อ้าว พี่อาจมันใช่ บันไดไหมครับเนี่ยเพิ่งจะสอนไป
No, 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 no.
นี่นะคะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในการกระโดดลงมา <laughs> อาจจะทำให้เจ็บตัวหรือว่าอุปกรณ์เตียงมันชำรุดได้นะครับ อ่าตอบ
ชำด้วยชำแล้ว
ยังครับ หมดหรือยังครับ
หมดแล้วสำหรับวันนี้
อ้าว งั้นจะนอนชั้นบนหรือชั้นล่างครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก
ก็ต้องก็ต้องฉัน
ชั้นอะไร ชั้นใต้ดินเหรอครับ
อย่าลากเลย
ครับ เอา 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 เอา
ขอหายก่อน
นี่นะคะ
ขอหายตัวก่อน
มีการซ่อนแอบนะคะ อยู่ในร่องเตียงหมูน้อยของแม่นะคะ นี่นะคะ เตียงของพี่อรรถน้องออมดูแล ดูแลง่ายไม่ยากนะคะ ทำความสะอาดอะไรก็ปกติเลยนะคะ แต่ว่าเตียงสองชั้นนี้นะคะ ได้ไอเดียแนวคิดมาจากที่เราไปเที่ยวไหนนะครับ เอามาสัมภาษณ์ก่อน
เชียงใหม่
อ่า
เชียงใหม่ครับ
ที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ แล้วก็อยู่ที่โรงแรมน่าจะอาร์ชสามเก้าที่เชียงใหม่นะคะ เขาจะมีแบบว่าห้องสำหรับเด็ก Family อย่างเงี้ยนะคะ ครอบครัว มีเตียงสองชั้นเด็กๆไป แล้วก็ชอบมาก แล้วก็เลยได้ไอเดียที่จะมาทำเตียงสองชั้นขึ้นมา ถ้าใครสนใจอยากทำเตียงสองชั้นนะคะ หาข้อมูลได้ แล้วก็ดูส่วนประกอบ ดูพื้นที่ว่าเราเหมาะกับขนาดเท่าไหร่ยังไงนะคะ แล้วมาปรับใช้ได้นะคะ นี่เป็นรูปตัวอย่างนะคะ ที่เอ่อเก็บไว้เป็นรูปตอนที่เราไปเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ ตอนต้นเดือนพฤศจิกาปีหกสามค่ะ นี่นะคะ เด็กๆเห็นเตียงสองชั้นนะคะ ปีนขึ้นลงหลายรอบมากเลยนะคะ แฮปปี้มาก มีความสุขมาก นอนหลับกันสบายจนได้ไอเดียเอามาทำเนี่ยค่ะ เราก็ได้ search หาข้อมูลนะคะ จากรูปใน Google เนี่ยแหละค่ะ หาโรงแรมที่พัก ก็มาเจอโรงแรมนี้นะคะ ที่เราต้องการที่พักแบบครอบครัว Family ก็คือโรงแรม อาร์ช สามเก้า นะคะ จะมีหลายสาขาเหมือนกันนะคะ แต่นี้อยู่ที่เชียงใหม่นิมมานค่ะ อย่าลืมติดตามดูค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ปิดท้ายด้วยเสียงจากพี่อรรถสุดหล่อค่ะ ชมต่อค่ะสรุปมีเตียงสองชั้นสนุกไหมครับ
ครับ สนุกครับ
แล้วขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หรือยังครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อวันนี้เอาลาก่อนสิลูก เอาสวัสดีลาก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใช่ไหมครับอย่าลืมกดอะไร
ครับ ไลค์
กด
กระดิ่ง
กิ้ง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 กดติดตาม Subscribe ใน YouTube ช่อง Apple Family พี่อรรถน้องออมด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายให้ลูก เอาบ๊ายบาย เอาหน้ามาใกล้ๆหน่อย
โอ้ย
เฮ้ยมอง